หนึ่งต้องฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งในการฉีดที่พิเศษในบริเวณตรงนั้นนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าเราก็ต้องเลือกใช้ตัวยาที่ถูกต้องก็คือว่า
ค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการฉีดลดขนาดกล้ามเนื้อกรามด้วยการฉีดโบท็อกซ์นะคะ ก็คือมันก็จะมีปัญหาหลายอย่างที่หมอพบในคนไข้บางรายนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้นะคะ คือการฉีดลดขนาดกล้ามเนื้อกรามเนี่ยมันจะต้องหนึ่งต้องฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งในการฉีดที่พิเศษในบริเวณตรงนั้นนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าเราก็ต้องเลือกใช้ตัวยาที่ถูกต้องก็คือว่าเป็นยาแท้ และอย่างที่สามก็คือว่าต้องใช้ปริมาณยูนิตของโบท็อกซ์เนี่ยให้เหมาะสมกับขนาดกล้ามเนื้อกรามที่เราจะฉีด เราก็จะมาดูเอ่อ anatomy ของกล้ามเนื้อกรามบนใบหน้ากันนะคะ ก็คือว่าลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็น แผ่นใหญ่ๆเหมือนกัน เวลาที่เรากัดฟันนะคะ มันก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นก้อนนูนออกมานะคะ ทีนี้เนี่ยตำแหน่งในการฉีดนะ เราก็จะต้อง ฉีดให้ถูกตำแหน่งด้วย เพราะว่าถ้าเราจิ้มมันจะจิ้มส่วนใหญ่มันจะจิ้มสามจุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจิ้มตรงไหนน้อยเกินไป หรือว่าจิ้มไม่ถูกขนาด หรือว่าใช้ยาน้อยเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ ขนาดของกล้ามเนื้อกรามเนี่ยลงเล็กลงได้ไม่สม่ำเสมอกัน สาเหตุที่ทำให้เกิดลักษณะกล้ามเนื้อกรามมันเด้งออกมาแบบนั้นเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเกิดจากหนึ่งเทคนิคของการฉีดของแพทย์นะคะ ไม่เชี่ยวชาญ ก็คือว่าตำแหน่งที่ฉีดอาจจะฉีดไม่ทั่วสามจุดทั้งหมดที่เราต้องการจะลดขนาดกล้ามเนื้อกราม อย่างที่สองก็คือว่าอาจจะผสมยาเนี่ยเจือจางเกินไป โดยที่จำนวนยูนิตมันไม่เพียงพอในการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเล็กเล็กได้ทั้งหมดนะคะ มันก็เลยจะทำให้เหมือนกับว่าด้านที่มันไม่ได้ยาเนี่ยมันก็เลยทำงาน hyperactive ขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันเด้งออกมา แล้วก็รู้สึกว่ามันมันยังใหญ่อยู่นะคะ ดังนั้นวิธีแก้ไขที่เราไม่อยากจะให้เกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ หมอก็แนะนำว่าอยากจะให้คำนึงถึง แพทย์ผู้ฉีดเป็นหลัก ก็คือแพทย์ก็ต้องมีประสบการณ์ในการฉีด เพราะจะรู้ว่าตำแหน่งตรงไหนเนี่ยที่ควรฉีดเข้าไป แล้วก็ให้มันโบท็อกซ์มันออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่นะคะ ไม่ให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น อย่างที่สองก็คือการใช้ตัวยา เพราะบางทีเนี่ยเราฉีดราคาถูกเกินไป เขาก็จะใช้ยาน้อย ผสมน้ำเกลือเยอะ ก็เลยทำให้ตัวยามันเจือจาง มันก็เลยไม่สามารถที่จะออกฤทธิ์ active กับกล้ามเนื้อที่เราฉีดได้นะคะ อย่างที่สามก็คือว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าถ้าเราถูกเกินไปอาจจะเจอยาปลอมได้นะคะ บางทีเนี่ยอาจจะฉีดแล้วไม่ได้ผล แล้วก็ฉีดแล้วก็อาจจะทำให้มีการดื้อยาอย่างถาวร ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเลยค่ะ